โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมน
อันนี้บีมตัดละ วาดก่อนแล้วก็ตัดนี่เห็นไหมบีมอย่าเพิ่งเอาออกเห็นมันเละใช่ไหมบีมก็หมุนหน้าเครื่องมือบีมก็หมุนหน้าเครื่องมือเนี่ย เกลี่ยให้มันเนียนเห็นไหมเกลี่ยให้มันเนียนเกลี่ยให้มันเนียนเกลี่ยมันดีที่สุด หมุนหน้าเครื่องมือนะบีมจะเล็กจะใหญ่อยู่หน้าเครื่องมือเหมือนเราไล่ใช้คู่กัน เอ๊ะสวยไหมบีม คราวนี้เอาออกเอาไงคราวนี้เอาออกทำไง ถ้าเราไม่มีคัตเตอร์เราก็ใช้ตรงนี้
คือแบบแงะออกมาใช่ไหม
ค่อยๆตัดด้านล่างออกมา นะ เราก็ได้หนึ่งชิ้นแล้วใช่ไหม
สวยอ่ะ
พอเราต่อกระหนกเราก็แค่มาแปะกันแล้วก็แข้งสิงมาต่อโอเค เอาหางไหลอันนี้ตัวอย่างหางไหล หนึ่งหางไหล5ตัวแข้งสิง5ตัวเร็วจัดการ
เฮ้ยทำไม
เร็ววันนี้เราต้องทำ
แกะออกมาทำไมมันใหญ่จังอะ
อะไรครับ
พูดใหญ่เลย
ถ้าเกิดใหญ่เราก็เกามันเกามันเกาดินให้มันบางให้มันเรียวให้มันสวยเนี่ยมันยังไม่สวยใช่ไหมบีมดู บีมก็ทำหน้าทำเครื่องมือให้สะอาดเนี่ยบีม เนี่ยบีมเหมือนกับดินสอเราแรงเงาบีมดู ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูบค่อยๆลูบให้มันได้ curve ให้มันได้ฟอร์มมันโอเคไหม เหมือนกับเราใช้ดินสอคู่กัน อันนี้ตัวอย่างอาจจะการ
อ๋อน้องจะให้คุณครูเปิดโทรศัพท์ให้
ครับ
ครูก็สอนพี่บีมอยู่ค่ะ
โอเคครับคุณยายมาแล้วครับแล้วจัดการ ไม่ยากไม่ยากวันนี้เราต้องได้กระหนกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวย่านะให้กิน
ตอนตลกตัวนึงก็ยังดีใช่ไหม
ครับเดี๋ยวมาดู หางไหลบีมนะ มาแล้ว มาช้าไป15 นาที บีมเข้าใจอารมณ์หางไหลแล้วครับ ครับผมตัวเล็กตัดค่อยๆตัด ค่อยกดลงไปไม่ต้องดึงหรอกกดลงไปกดลงไป กดลงไปนี้บีมกดแล้วก็เอาออกอย่าไม่ต้องใหญ่เอาออกทีละนิดเอาออกทีละส่วนเอาออกได้เดี๋ยวหางไหลเราจะเบี้ยว ตรงนี้ก็นี่ตรงนี้ก็เอาปลายกลมนี่ตัดนี่ตัดตัดทีละนิดนี่ตัดทีละนิด เอาออกทีละนิดโอเคไหมไม่ต้องเอาออกเยอะอย่าหางไหลเราเบี้ยว โอเคเราเข้าใจอารมณ์หางไหลแล้ว แต่แข้งสิงอ่ะครูว่าครูจะกลับมาทวนเราใหม่นะเราไม่ค่อยได้อารมณ์ โอเค ค่อยๆตัดตัดทีละนิดนะตัดทีละนิดค่อยๆตัด ตัดเยอะมันจะเบี้ยว โอเค เริ่มเลยนะเดี๋ยวมาดูหางไหลบีม แข้งสิงเลยนี่บีมดู แข้งสิงบีมไม่สวยสวยแค่หางไหลดูนี่บีม หางไหลขนาดนี้แข้งสิงก็ต้องให้ปริมาตรใกล้เคียงกันวาดแข้งสิงก่อนเนี่ยเหมือนใบไม้ โอเคไหม เอาตัวใหญ่ไปตัวใหญ่ไป
เอ้า
ตัวใหญ่ไปให้
แบบนี้เหรอ ปริมา
ปริมาตรประมาณนี้ บีมตัดบีมตัด ตัดแข้งสิงออกแล้ว ของเป็นของฝั่งนี้ใช่ไหม เร็ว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 นี่ตัดประมาณนี้ เอางี้ก็ได้บีม ทำแค่ทีละตัวเนี่ยตัวนี้ทีละตัวให้มันใกล้เคียงกันทำทีละตัวทำแค่ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เอาเอาแค่ตัวนี้
เอาแค่ตัวเดียวใช่ไหม
เอาแค่ตัวเดียวมาประกอบกัน ตัดเร็ว เนี่ยมีตั้งเยอะเนี่ยต้องโค้งใส่เข้าไปได้หางไหลอย่างเดียว
เยี่ยว
โอเค
ซับ
อย่าเข้าไปในแข้งสิงแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
ซับ
ค่อยๆทำ ทำไปให้มีความสุข คราวนี้พอเราได้ทีละอันแล้วก็ประกอบกันเป็นแข้งสิงอย่างนี้นะบีม พอประกอบกันเสร็จก็มาติดตรงนี้โอเคไหม เอาละครับได้หางไหล เดี๋ยวดูแข้งสิงกันเขาไม่เก่งแข้งสิง โอเคครับเด็กป.1 ครับแต่ได้หางไหลข้างในก็สุดยอดแล้วดูการอิ่มตัว อันนี้อันแรก แป๊บนึงบีม แต่ที่เขาทำมาก็พอได้นะ ดู
เออเราได้รู้ที่ไหน
แต่บางอันก็เบี้ยวหางไหล บางอันก็เบี้ยวบางอันก็อิ่มตัวอย่างอันเมื่อวาน เนี่ยบางอันก็ เขาจะถนัดหางไหลมากกว่า แต่แข้งติ่งก็ไม่ถนัด ดูหางไหลจะเป็นหางไหลซะมากกว่าที่เขาถนัด โอเคครับเดี๋ยวค่อยฝึกๆเกาๆไป ต้องจี้ แต่หางไหลทำได้ดีอันนี้หางไหล หางไหลเมื่อวานผลงานเมื่อวาน ต้องจี้ก็พอๆกันแล้วมั้งครับ เอาบีมเกาแข้งสิงตัวหนึ่งไป นี่ดูของครูเป็นหลัก ต้องมีความอิ่มตัวนะ ไม่ใช่อูมนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นหน่อไม้หรืออะไรเนี่ย <laughs> อย่าลืมมันเป็นเหลี่ยมแล้วมันก็เอียงเท่านั้นเองบีมมานี่ ตัดให้มันเป็นเหลี่ยมเลยก็ได้ตัดให้มันเป็นเหลี่ยม ดีบีมดู ตัดให้มันเป็นเหลี่ยม ตัดให้มันเป็นเหลี่ยมเดี๋ยวเรามาเกามันทีหลัง ตัดให้มันเป็นเหลี่ยม ปลายแหลมก็ปล่อยให้มันยาว โอเคไหม คราวนี้เราก็เกามัน
ก็แต่ไปแหลมดูเละๆไปไหมอ่ะ
เราก็เกาไงครับเราก็ค่อยเกาเอาทำความรูปเครื่องมือให้คุณหน่อย รูปหน้าเครื่องมือ ให้สะอาดเราก็เกาเราก็เกา กระหนกห้ามโดนกระหนก มือห้ามโดนกระหนกไม่งั้นจะไม่คมโอเคไหม บีมดูเนี่ยเราก็เกา เนี่ยบีมตัดเข้าไปข้างในเนี่ย ใบไม่มีความอิ่มตัวเนี่ยใช่ไหม เสริมเข้าไปเสริมเข้าไปแล้วเราก็เกาให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ดีไหม
เนื้อเดียว
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ตัด ให้มันเป็นเหลี่ยมก่อนแล้วเราก็ค่อยเกาโอเคไหม
จะเอาไหมหมา
บีมตัดเข้าไปข้างในเยอะ เนี่ยบีมก็ทำความเนี่ยทำให้มันคมๆนี่เครื่องมือโอเคไหม บีมไม่ดูเลย นี่เห็นไหม บีมทำอันนี้เสร็จก็ทำอีกอันนึง แล้วก็มาแปะล้อมาแปะ ตรงนี้ รู้สึกว่ามัน ดูมันนี่ไปอันเนี้ย ผอมไปหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆล้อออกมาแล้วก็ไปติด บีม โอเคไหม เนี่ยผอมไปอย่าเพิ่มดินเข้าไปอีก ทำ ครับคุณต้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บีมเอาทำอีกอันนึงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวครูจะเสริมดินไอ้นี่ให้เสริมดินแข้งสิงให้ตรงนี้ ให้มันอ้วนเท่ากันนี่เสริมดินเข้าไป
แป๊บรอแป๊บเท่าไหร่ครับ
เนี่ยบีมดูมันเป็นบากไหม พื้นนี่เราก็ตัดออกพื้นที่มันเลยออกมา ให้มันโค้งเหมือนกับงาน เอาบีมแล้ว ทำแข้งสิงให้ได้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยครูอยากให้เราเริ่มแข้งสิงใหม่ยังเลย หางไหลพอไปได้แต่แข้งสิง <laughs> แข้งสิงขอให้สวยอย่างนี้เลยนะโอเคไหมตั้งใจนะครับไม่งั้นกระหนกไม่มีพลัง บีม
ทำแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ทำนี่ครับล้อมนี่ใช่ไหมตอนเราวาดเราก็ล้อมใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ
ไม่ได้ทำกระหนก3ตัวใช่ไหม
ไม่ได้ทำแค่ตัวเดียวกระหนกแค่ตัวเดียวครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกระหนก3ตัวเหรอ
เป็นแบบเป็น3ตัวเป็นแบบยิบยับกันเลยถ้าบีมทำนี้ไม่ได้ก็ยิบยับไม่ได้นะ
โอเค
อ่ะลูก ว่า ตังค่ะ
เออ
ต่อแข้งสิงดีกว่า เอาสู้ๆบีม โอ้นานละ
ลูก โชคดีนะลูกโอ้โห
ไปแต่งตัว
เออไม่ได้ว่ะ
ไปใส่ผ้ายาก
ไม่ดูแบบบีมดูแบบนี่
มันต้องตรงกว่านี้อ่ะ
นี่บีมทำตัวนี้ก่อนนี่ทำตัวนี้ก่อน ทำตัวนี้ด้านหลังของตัวนี้ใช่ไหมเราได้แค่ใบเดียวใช่ไหม แล้ว กนกตัวเดียวจะเสร็จไหมเขาได้ โอเคครับสู้ตายบีม
โห เป็นกอไก่
เอาพลังไป สู้ตาย บีม
ตาตะ มันเหมือนกอไก่
ต้องสอนกันใหม่เลยดีกว่า บีมเอาดินสอมา บีมเอาดินสอมาคุยจะเขียนให้มันง่ายขึ้น ไม่ไหวละหางไอ้แข้งสิงเราไม่ไหวละ
น้องในสาวอยู่ที่
ไปเอาดินสอมาแล้วผมช่วยอะไรกันเดี๋ยวเขียนขั้นตอนแบบง่ายๆครับ กระทบเพียงตัวเดียวจะเสร็จไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ครับ
น่าจะรูปร่างประมาณนี้มั้ง
นี่ บีม ให้มันอ้วนเท่านี้ให้มันอ้วนเพิ่มดินเข้าไปด้วย เร็วเร็วเร็วแข้งสิงทั้งนั้นเลยเนี่ยยาวเลย อ่ะอันนี้เป็นแบบปานีตอ่ะเดี๋ยวครูให้วิธีรัด บีม
โอ้
ทำดินกลมๆทำดินกลมๆแล้วมาแปะแล้วเรามาเกาตรงนี้เอาโอเคไหมนี่ทำดินกลมๆให้มันใกล้บีบแล้วก็พับปลายแหลม ทำปลายแหลมมันก็มาแปะโอเคไหมให้มันอ้วนเท่ากันแล้วเราก็มาเกาใช้เครื่องมือมาเกาให้มันได้อย่างนี้ เร็วมันจะเร็วขึ้นแต่อันเนี้ยเป็นวิธีแบบลวกๆจริงๆควรทำอย่างนี้แล้วก็มาแปะ มันจะปานีตกว่าโอเคไหมบีม เอาสู้ๆ <laughs> แข้งสิงเหล็กเต็มเลยครับ
แล้วก็
โอเคครับ
ทำ
เดี๋ยวของเสร็จกนกนี้คงไป คงหลายชั่วโมงอยู่คงชั่วโมงหนึ่งคงครึ่งชั่วโมงคงน่าจะเสร็จ <laughs> นี่ครับผมก็มาสาย15 นาทีเนี่ยแถมใจ <laughs> สู้ๆบีม ใส่กระหนกนี้ผมไปอะ
อ้วนไปไหมอ่ะ
ดูถ้าฝนจะตกครับคุณยายครับ
เพราะว่าเพื่อนไม่ได้ซื้อ
ผม เขา ปั้นดินแข้งสิงให้ปริมาตรไม่ได้ ผมก็เลยจับก้อนๆมาแปะข้างๆแล้วให้เขาเกลี่ย แข้งสิงให้มันได้ คมอะไรเงี้ยบีมแกะให้มันดีไอ้ลูกให้มันดีเกาให้มันดีตรงนี้ใส่ดินเอาเองนะครูไม่ช่วยนะครูขอแค่ช่วงนี้
โอเค
เร็วเร็วเร็วเห็นไหมเป็นกระหนกไหมบีม
ใส่อีก3ตัวใช่ไหม
ครับผมเนี่ยเป็นกระหนกไหมเนี่ยเห็นไหม หนึ่งทำยังไงบีมหนึ่งทำอะไรก่อนปั้นน่ะทำไง
ทำตัวเหงา
เพื่อเป็นโครงใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ปั้นอะไรต่อ ปั้นอะไรต่อ
หางไหล
หางไหลมาประกบใช่ไหม แล้วต่อไปปั้นอะไรต่อครับ
กนก
อะไรเนี่ยปั้นอะไร
ไม่ใช่แข้งสิง
ปั้นแข้งสิงแล้วมาต่อกันมันก็จะได้กระหนกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ของคุณคงมันเป็นแบบเรียบ
ทำไปแล้วเรามาเกาเราแค่มาติดเพื่อเป็นไอ้นี่เพื่อเรามาเกาให้มันเข้าฟอร์มใช่ไหมบีม เอาเร็ว สุดท้ายแล้วครูจะปล่อยแล้ว การบ้านทำกระหนกมาส่งหนึ่งตัวโอเคไหมบีม สัญญาก่อนไม่งั้นเราจะต่ออลังการไม่ได้นะบีม อันนี้แค่กอไก่ของการปั้นกระหนกนะบีม ครับเดี๋ยวมาดูกันบีม
โอเค
เร็ว
น้องอื้อแตก
รีบเการีบเกา
เป็นได้
เนี่ยตรงเนี้ยบีม เนี่ยตรงบากบีมทำความสะอาดหน้าเครื่องมือให้ครูก่อนบีม ดูนี่ บีมลืมใช่ไหม ความสวยมันอยู่ที่การบากตรงนี้ใช่ไหมบีมนี่บีมก็เอาเข้าไปนี่การบากเขาลึกเนี่ยเราก็ทำมาแล้วเพราะเราไม่ฝึกเนี่ยบากเข้าไปข้างในให้มันเป็นตัว S ให้หมดเลย นี่ค่อยๆค่อยๆบีมค่อยๆ เอาเรารีบกินน้ำมาดู เห็นไหมพอบากเข้าไปแล้วเป็นไง เอาเร็ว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 
สวย
นี่ของเรานี่ทำอันนี้ เดี๋ยวจะเละไปเด็ก ครูพยายามจะ บากตัว S เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออไม่สวย
พอก่อนทำอันนี้ต่อไป บีมต้องวาด ครูไปแล้ววาดแข้งสิงให้ได้อย่างนี้โอเคไหม นี่การบ้านดีกว่า วาดเดี๋ยวมันจะได้มาเองปั้นมาเอง นี่นะอย่างนี้นะเนี่ยที่ครูตีกรอบไว้วาดอันนี้ไม่ต้องปั้นวาดนี้อย่างเดียว เรายังบอดฮะ
การบ้านคืออะไรอ่ะ
แข้งสิงอย่างเดียวครับ
การบ้านคือว่าแข้งสิง โอเค
เรายังบอดแข้งสิงมากเอาเร็ว ครับ เพราะว่าหางไหลเราวาดได้แล้วเนี่ยเห็นไหมหางไหลเราวาดได้แล้วมันก็เลยแบบครูปรับแค่นิดเดียวมันใช่เลย แต่แข้งสิงเราบอดอยู่ ครูปรับเยอะเลย โอเคครับเราต้องเข้าใจฟอร์มของแข้งสิงให้ได้อย่างนี้มีความอิ่มตัวมีความพอดีพอดีอย่างนี้นะ เนี่ยตรงบากอะหัวใจหลักมันอยู่ตรงบากโอเคไหมตัว S โอเคไหม นี่นะบีมาดูสองฝั่งกันตรงนี้นะเนี่ย ครับ ตอนนี้งานเสร็จแล้วครับ แต่ผมยังไม่ปล่อยเพราะว่ายังเป็นขุยอยู่ ต้องเกลี่ยให้เนียนเพราะพื้นยังกระเลิดอยู่ให้อัดดินเข้าไปให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน โอเคครับเกลี่ยให้เนียนนะ ไม่เนียนไม่ปล่อยนะ ค่อยๆลูบเหมือนเราวาดรูปเหมือนรูปสีไม้ เหมือนลงสี โอเคไหมค่อยๆลูบหน้าเครื่องมือทำให้สะอาดไม่งั้นจะไม่นี่ เอาเครื่องมือครูไปใช้ไหม ไว้ครูให้เครื่องมือไปใช้ก่อน แล้วก็บีมก็ไปซื้อเองโอเคไหมเพราะว่าต้องทำการบ้าน เก็บให้ครูดีๆนะครูใช้มา10 ปีแล้วเนี่ย บีม ยังไม่หายเลยนะ อาบน้ำ เกลี่ยให้เนียนเกลี่ยให้เนียนเกลี่ยให้เนียนที่สุด ตรงไหนเลยก็ ตัดมันบีมดูนี่โอ้โหหมดพลังแล้วเนี่ยตัดมันตรงไหนเลยก็ตัดมันโอเคไหม เอาบีมมาทำฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เรียบร้อยเราจะไปแล้ว ครูเคี่ยวไปไหมจัดการทำอันนี้นี่นี่เราหมุนสมุดได้ไปนั่งโต๊ะไปนั่งโต๊ะ คุณยายครับ เครื่องมือปั้นร้านพัฒนะหรือร้านเครื่องเขียนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทิ้งเครื่องมือปั้นมาให้แกปั้นก่อนนะครับ
จะปั้นเหรอ
เอา
แต่จะเล่นจากโทรศัพท์อย่างเดียว
ครับผมเครื่องมือไม่กี่บาทแล้วครับคุณยายครับให้เขาไว้ใช้ครับ
ต้องรอให้
ครับ สู้ๆบีมเอาให้ เนี่ยตรงยอดมือเราโดนใช่ไหมเนี่ย มือเราโดนใช่ไหม ครูช่วยหมดพลังใช่ไหมหมดพลังยัง
ต้องไปทำอะไรอีก
ชอบไหมชอบงานปั้นไหม เห็นไหมงานปั้นมันก็เหมือนกับงานวาดแหละแต่เราแค่เข้าใจมัน การบาก แข้งสิงวันนี้หัดแข้งสิงวาดอย่างเดียวเลย แข้งสิงหัวใจหลักอยู่ที่การบาก การบาก
การวาดคือวาดแค่สิ่งเดียวเหรอ
วาดแข้งสิงแล้วก็ลองทำตัวนี้ด้วยโอเคไหม
ลองทำตอนหนุ่มนี่นะ
ทั้งกระหนกด้วยทั้งกระหนกทั้งแข้งสิงแหละ แข้งสิงหัวใจหลักอยู่ที่ตรงบากตรงตัวบากต้องเป็นตัวอะไร ตัวอะไร เนี่ยตรงบากเป็นตัวอะไรบีม
ตัวบากเป็น ตัว
ตัวอะไรภาษาอังกฤษ
แข้งสิง
ตัว S ใช่ไหมเนี่ยมันโค้งเหมือนตัว S ใช่ไหม
ใช่มันคือแข้งสิ
ตรงบากต้องเป็นตัวอะไร
ตัวบาก
นี่นะครูเขียนไว้ให้
S
นี่
S S A
หมดพลังแล้วใช่ไหม อ่ะทวนอีกทีนึง ก่อนปั้นต้องทำไง ทำอะไรก่อน
ต้องมีโครงตัวเหงา
มีโครงตัวเหงาสองทำอะไร สองทำอะไรต่อ
สอง ทำทางไหล
หางไหลมาประกอบยอดข้างบนสามทำอะไรต่อ
สามทำสนุก
นี่เนี่ยตัวนี้เขาเรียกตัวอะไร ตัวนี้ตัวเขาเรียกตัวอะไร
สนุก
กนก
กระสิงกระสิง
แข้งสิงแล้วก็มาประกอบกันใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาเก็บเนียนใช่ไหมด้วยเครื่องมือใช่ไหม จะทำกันบ้านไหมเนี่ย อ่ะเก็บให้ครูดีๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมาเอาแล้วมาเรียนกันต่อ โอเคเอาบีมจับงาน อ่ะใครอ่ะเลิกเรียนแล้วต้องบอกไง ฮะบอกว่าไง
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณ ขอบคุณครับคุณครู
โอเคเก่งมากอ่ะสองนิ้วครูหน่อย อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะยืนถ่ายรูปหน่อยบีม
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมน